Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ Miss P ได้ทดลองใช้นางมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ก็เลยหยิบนางมารีวิวซะหน่อยนะคะ มันก็คือเจ้าสิ่งนี้เลยค่ะ มันก็คือ GRAVICH นะคะ ตัว niacinamide Plus Zinc Serum นะคะ ตัวนี้ดีงามอย่างไรทำไม Miss P ถึงเอามารีวิวนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเจ้าตัวนี้มันโดดเด่นมากในเรื่องของอะไรรู้ไหมคะ มันโดดเด่นมากในเรื่องของ niacinamide เพราะว่า niacinamide เป็นส่วนผสมที่ Miss P ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะแล้วนางมี zinc ด้วยนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าทางแบรนด์เขาใส่มาเท่าไหร่ แต่เจ้า GRAVICH ตัวนี้เขาระบุมาเลยค่ะว่า niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Miss P ก็เลยแบบว่าได้หยิบมาทดลองใช้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเจ้า niacinamide เนี่ยอย่างที่ Miss P เคยบอกเลยนะคะว่าเป็นส่วนผสมที่ Miss P ค่อนข้างชอบนะคะ แล้วเจ้า niacinamide เนี่ยยังจำกันได้ไหมคะว่านางช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้ว niacinamide หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวิตามิน บี สาม นั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเจ้าตัว niacinamide หรือวิตามิน บี สาม ตัวนี้นะคะ นางช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยว Miss P จะเล่าให้ฟังนะคะ นางจะช่วยในเรื่องของการคุมมันนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ และช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอย รอยสิวรอยแผลเป็นให้ดูจางลง และก็ช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ นางก็ยังช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย แล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจากการทำร้ายของรังสี ยู วี ด้วยอีกเช่นกันนะคะ คือประโยชน์ของนางค่อนข้างจะครอบคลุมมากๆ และก็เป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างจะอยู่ในสกินแคร์หลายๆตัวนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ นางมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ นางก็มีส่วนผสมของ niacinamide นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไว้แล้วนะคะ และที่สำคัญนางก็ยังมี zinc ด้วยนะคะ zinc นี่ก็ยังช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะและเขาใส่มา สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เห็นผลได้เช่นกันนะคะอ่ะและเขาก็ยังมี Hamamelis Virginiana Leaf Water หรือสารสกัดจากตัว Witch Hazel นั่นเองนะคะ ตัว Witch Hazel เนี่ยก็จะช่วยกระชับรูขุมขนด้วย ปรับผิวให้เรียบเนียนแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าอีกต่างหากนะคะ ก็จะไปช่วยเสริมแรงกับเจ้าตัว niacinamide อีกเช่นกันนะคะ ช่วยทำให้ความมันบนใบหน้าเราเนี่ยดูน้อยลงนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือมีความรู้สึกว่าเหมาะมากกับคนที่มีผิวมันนะคะอ่ะแล้วเจ้าตัว Witch Hazel นะคะก็ยังช่วยกระตุ้นอิลาสตินและคอลลาเจนใต้ผิวนะคะทำให้ผิวดูกระชับและเต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ยังบำรุงผิวไม่ให้แห้งกร้านด้วยนะคะอ่า และเจ้าตัว GRAVICH ตัวนี้นะคะเขาก็ยังปราศจากอะไรรู้ไหมคะ ปราศจากพาราเบนนะคะ หรือสารกันเสีย แล้วก็ซิลิโคนนะคะ แล้วก็ oil หรือน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวน้ำหอม แล้วก็สีสังเคราะห์นั่นเองนะคะ เอาค่ะ เรามาดูตัว packaging กันข้างในนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วมิสซีก็แกะแล้วแหละแต่เอามาใส่ให้มันดูเก๋ๆขึ้นเท่านั้นเองนะคะ นางก็จะเป็นขวดหลอดประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆเป็น dropper ประมาณนี้เลย จะเหมือนกับ dropper แบบเซรั่มทั่วไปนะคะ ก็จะเหมือนแบบของการนิเย่ของอะไรเงี้ยนะคะ ที่มิสซีเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะบีบเป็น dropper ประมาณนี้นะคะ texture นางก็จะเป็นน้ำใสๆประมาณนี้นะคะ จะมีออกขุ่นนิดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ texture ของเขากันค่ะ เนื้อ texture ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ จริงๆเขาบอกว่าใช้เพียงแค่ drop หรือสองจริงๆแล้วเขาบอกว่าใช้เพียงหนึ่งหยดหรือสองหยดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเกลี่ยนะคะ นางจะมีความเป็นน้ำมากนะคะ เวลาเกลี่ยลงผิวเนี่ยก็จะมีความแบบว่าบางเบาแล้วก็สบายมากนะคะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะใด ๆ เลยนะคะ เวลาเกลี่ยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นางก็จะซึมลงผิวเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะและที่สำคัญค่ะ คือไม่มีกลิ่นนะคะ ก็จะแบบเหมือนมันจะมีกลิ่นเหมือนเป็นตัวส่วนผสมของเขานะคะ จะไม่ได้เป็นกลิ่นน้ำหอมหรืออะไรเลยนะคะ และอย่างที่บอกค่ะเจ้าตัวนี้นะคะ คือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะอ่าและที่สำคัญค่ะคุณราคาถูกมากนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กว่าบาทหรือเปล่านะคะ แล้วมิซีซื้อมาเนี่ยลดอีกนะคะ เหลือ สองร้อยห้าสิบ บาทกับปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะอ่าแล้วหลังจากที่ Miss P ได้ทดลองใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีความรู้สึกว่ารอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ยมีความรู้สึกว่านางจางลงเร็วนะคะ แล้วก็ยังยังช่วยควบคุมความมันนะคะ ช่วยปรับให้รูขุมขนดูกระชับลง แล้วก็ดูเล็กลงแล้วผิวดูเรียบเนียนขึ้นนะคะอ่ะมีความรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มีความรู้สึกว่าเจ้าตัว niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วยทำให้ผิวเราแบบลดรอยแดงรอยดำแล้วก็ปรับสภาพผิวให้ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น และสิวก็น้อยลงเลยอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งมิสซีเนี่ยจะชอบมีสิวตรงประมาณเนี่ยก็คือสิวดูลดลงนะคะอ่ะเอาละค่ะสำหรับมิสซีแล้วกับเจ้า GRAVICH ตัวนี้นะคะมิสซีให้กี่คะแนนนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าให้ไปเลยค่ะสิบคะแนนเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของ packaging แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือดีงามมากๆ ให้ผลที่ถูกใจนะคะ แล้วเป็นส่วนผสมที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออนางให้ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Miss P ซื้อที่ช็อปคิสนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตัวนี้ก็เลยเอามารีวิวแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะ จริงๆแล้วในในออนไลน์ก็มีสามารถสั่งซื้อได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวมิสซีก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ไปตามตาม Miss P ได้ค่ะอ่าถ้าคุณซื้อจากลิงก์ที่มิสซีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะมิสซีก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อยนะคะอ่าเอาละค่ะวันนี้นะคะมิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยค่ะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วย แต่ถ้าจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Miss P อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนี้นะคะมิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่า Miss P จะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีก รับรองค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่ Miss P นำมารีวิวเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ Miss P ขอตัวไปก่อนนะคะ บาย
Miss P บิวตี้ทอล์ค